ขบวน 211 นะครับ
รอให้ขบวนรถหยุดนิ่งเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับไม่เดินหรือวิ่งตามขบวนรถนะครับ
กรุงเทพตะพานหินครับ วันนี้ใช้อัลตอม 4205 ทำขบวนนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาชานที่ 3 ณ ขณะนี้เป็นขบวนรถเที่ยวขึ้น เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 211 รับส่งผู้โดยสารสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางตะพานหิน ผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ สิ่งของสัมภาระของท่านอย่าหลงลืมนะครับสิ่งของสัมภาระของท่านอย่าหลงลืม ถ้าหลงลืมอาจมีการสูญหายได้ มาส่งญาติมิตรของท่านไม่ต้องขึ้นไปส่งบนขบวนรถนะครับมาส่งญาติมิตรของท่าน ไม่ต้องขึ้นไปส่งบนขบวนรถนะครับมิฉะนั้นท่านอาจจะติดไปกับขบวนรถได้ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้จะเปลี่ยนหัวรถจักรใช้เวลาประมาณ10 นาทีครับ